ได้ เพราะพิธีกรคู่เมื่อกี้เอาเวลาของผมไปหมดแล้ว ดาราที่รอชุดสุดท้าย นั่งคุยกับลำโพงไปแล้วนะครับ มันคิดว่ามันเป็นงานวันเกิดมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับอ่ะสั้นๆครับผมจะมาประกาศรางวัล Popular Vote นะครับ ทั้งหมดมี6รางวัลด้วยกันนะครับจะไปอย่างรวดเร็วผมสัญญาว่าไม่เกิน5นาทีสำหรับ6รางวัลนี้แน่นอนครับ รางวัลแรกครับ จะเป็นรางวัลสาขานักแสดงชายยอดนิยม ขอเรียนเชิญนะครับคุณ ลิเดียนะครับขึ้นมา อัญเชิญดอกไม้นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับนายแพทย์นิติพลนะครับชัยสกุลชัยประธานบริษัทนิติพลคลินิกจำกัดนะครับ นิติพลคลินิก ดูดีได้อีกเป็นไปได้อีกครับ สุดๆครับ น่ารักนะฮะ รับรองว่าสั้นแน่นอนครับทีมงานย้ำมาเลยนะฮะว่าสั้นๆเลย ขอเชิญนะครับ น่าตื่นเต้นมากครับวันนี้ลิเดียสวยมากนะครับ สวยที่สุดน่ารักอ่ะ เอาละครับ รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลทั้ง5ท่านนะครับสำหรับสาขานักแสดงชายยอดนิยม ได้แก่
รางวัลนักแสดงชายยอดนิยมมีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดดังนี้ โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์
อย่ากลัวไปเลยนะ คนดีของพี่ พี่จะรับผิดชอบคุณเอง ผมไม่เคยรักใคร
เป้อารักษ์อมรสุภาสิริ
นอกจากคุณคนเดียว
ณเดชน์คูกิมิยะ มาริโอ เมาเลอร์
แม่รู้ไหม ใจหนึ่ง ผมอยากให้แม่ตื่นขึ้นมาคุยกับผม ผมไม่อยากเป็นคนเดียวที่ต้องตัดสินใจ ถอดเครื่องช่วยหายใจของพ่อออก
ณภัทร ดีใจอ้วน
เอาละครับ Popular Vote นะครับสาขานักแสดงชายยอดนิยมได้แก่ณเดชน์ คูกิมิยะณเดชน์เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ มีใครซับหน้าหน่อยไหมครับ ไม่มันครับป้าแจ๋ว
น้องไปทำงานน้าเดชก็เลยมาแทนน้าเดชไปทำงานแต่นี่คือน้าเดชแล้วก็ คราวหน้าเชิญมาช่วยเตรียมช่างแต่งหน้าไปให้ด้วยเพราะไม่มีคนดูแลหน้าเลยแอร์ร้อนมาก
แต่ถ้าหน้ามันมากๆแนะนำนะครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ รางวัลต่อไปรีบหน่อยนะครับเพราะตำรวจจะมาปิดแล้วนะครับ สาขาต่อไปครับเป็นสาขานักแสดงหญิง ยอดนิยมครับ นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณพอสลันนะฮะมาเชิญดอกไม้แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณเกรียงศักดิ์นะครับเทพพดุงพรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซส ซิ่งจำกัดนะครับ เชิญครับ อัมพลฟู้ดนะฮะ มีทั้งหมด6รางวัลด้วยกันนะครับ Popular Vote ได้มาจากการโหวตของคนทั่วประเทศครับ เอาละครับ ไปดูกันนะครับว่าใครได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขา Popular Vote นักแสดงหญิงครับเชิญชมครับ
รางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมมีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดดังนี้
ขอบคุณนะสายชล
ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน
เป็นที่รักของฟ้า ต่อจากนี้ไป ทางฟ้าสัญญา ว่านางฟ้าจะไม่แยกจากสายชลแม้แต่วันเดียว
เบนซ์พรชิตา ณ สงขลา
ฟัง
แอปทักษะออนพักสุขเจริญ
แค่เจ้าคนเดียว เจ้าหลวงเต้นเกี่ยวข้องอะไรอย่างโอย
ที่ผ่านมา ดาวทำให้คุณเสีย
อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
แต่จากนี้ไปอ่ะ ดาวจะทำให้คุณเป็นผู้ชายที่โชคดีมากที่สุดในโลก ดาวรักคุณนะคะคุณสงกรานต์
เราหนีมาอยู่ที่นี่กันดีไหม
แพนเค้กเขมนิจจานิกร
เมื่อไหร่แกจะพาฉันออกมาสักทีล่ะ
จะพยายามให้เร็วที่สุด
ฉันจะรอนะเปา
เอาละครับ รางวัล Popular Vote สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมได้แก่ แกะกันสดๆนะฮะ สาขานักแสดงยอดนิยมได้แก่ ยาย่าครับ น้องยาย่านะครับ อุรัสยาสเปอร์บัง คุณพัฒนาศิลาอ่อนนะครับประธานกรรมการบริษัท S&P Syndicate จำกัดมหาชนเป็น ผู้มอบรางวัลครับ อ๋อ น้องบอยปกรณ์ครับขอโทษนะครับ โทษครับ โอ้โหแค่โบกมือนะฮะ กระดิกนิดเดียวจริงๆเอาละครับเราไปดูนะครับผู้เข้าชิงในสาขาเพลงไทยสากลยอดนิยมมีใครบ้างเชิญครับ
รางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมมีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดดังนี้ รุจ ศุภวุฒิ เตชะปานันท์ กันนภัทร อินใจเอื้อ
คนที่เคยมีใจ อาจเคยเป็นคนไม่ดี แต่มีเธอฉันเป็นคนใหม่ ก็ใช่สิ
ฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิช บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว นัททิว ณัฐทิวไผ่งาม
โอ้โห เชียร์ทุกคนนะครับแนวนี้เดอะสตาร์มาพรึบเลย จ้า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 โอเค โอ้โห รอนะ Popular Vote นะครับสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม ได้แก่ ใครดี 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 ได้แก่ เห็น จะประกาศณบัดดาวบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับณบัดนาว สุดยอด เต้นกับชาย ขอเช็คการเล่นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นไหมครับ จริงๆแล้วผม รู้สึกเหมือนกับพี่ป๋อแล้วก็พี่หนุ่มอรรถพรนะครับ ก็คือไม่คิดว่าจะได้แต่ก็อยากได้อยู่เหมือนกัน นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเจมส์แกรมมี่แล้วก็ Exact Stereo นะครับขอบคุณ แฟนๆครับแฟนเพลงที่โหวตมาให้นะครับ ขอบคุณทาง คมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนที่มาในงานนี้ครับขอบคุณมากๆขอบคุณ โปรดิวเซอร์นะครับทีมทำเพลงณบัดนาวของทุกๆคนนะครับพวกเราทุกคน เหนื่อยกันมากๆนะครับกว่าจะได้เพลงนี้แล้วก็ใช้เวลาทำกันนานมากๆนะครับวันนี้กระแสตอบรับดีขนาดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนในการรับรางวัลนี้กับทีมณบัดนาวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
บี้สุกฤษฎิ์นะครับ โอ้โห อ้าวกรี๊ดไปกรี๊ดไป ไม่เหนื่อยกันเลยกรี๊ดไป เอาละครับ ครับ รางวัลต่อไปครับ